ถ่ายคลิปดิ
โอเคพี่
กดถ่ายคลิปกดถ่ายคลิป
กดแล้วพี่กดแล้วกดแล้ว
ไอ้ ตั้งแบบไม่ใช่คลิปเดียวคลิปแบบปกติ
ไม่ใช่คลิปเร็วปกติโอเคพี่
แบบสี่เหลี่ยมปกติขอเอาไม้พี่ต่อปุ้ยเอาไม้พี่ต่อ แป๊บนึงนะเดี๋ยว
โอเคพี่
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังผมไอ้นี่ก่อน วันนี้ผมเจอ แบบว่าโอเคละต้อง ถามน้องเขาเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมาตามที่เขาพูดเนี่ยก็ถือว่า น่าเกลียดนะครับผมถือว่าน่าเกลียดมากเลยใจจริงไม่ได้อยากจะไปประหัตประหารอะไรใครนะครับผมแต่ว่าบางทีพอมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันทำให้คนที่ซื้อขายพระเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยมันทำให้วงการพระเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยเขาระแวดระวังมันทำให้ แล้วจริงๆแล้วเดี๋ยวผมถามหน่อย เดี๋ยวผมอัดคลิปอยู่เนี่ยสิ่งที่เราพูดมาเนี่ยเดี๋ยวเราพูดให้พี่ฟังอีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าเห็นหน้าเราได้ไหม
เอา พูดได้ค่ะพี่แต่ว่าขอแบบ
โอเค โอเคไหมเดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้น้องคนเนี้ย พัดไปทางนู้นดีกว่ามุมนู้น ไม่ต้องเห็นหน้าเขา ผมจะเล่าให้ฟังงี้น้องคนเนี้ยมาจากกรุงเทพนะครับผมแล้วก็เอาพระเนี่ยไปขายมาก่อนที่จะมาหาผมเนี่ย ไปขายแถวบ้านมาน้องเขาเนี่ยเขาเข้าใจว่าโอเคละชลบุรีจริงๆอะเขาตั้งใจจะมาหาผมที่ชลบุรีนะครับผมมากับแฟนเนี่ยแล้วทีเนี้ยไปมาเขาเลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลองไปร้านพระที่อยู่แถวบ้านก่อนนะครับผมแล้วก็ไปมาเนี่ยเอาคร่าวๆน้องเราพูดเดี๋ยวพี่เสริมให้ไม่เป็นไรลองพูดตามที่เราเล่าเลยไม่เป็นไรพระชุดเนี้ยเขาขอซื้อเราเท่าไหร่ยังไง
ก็เอาไว้ให้เขาดูใช่ไหมคะก็เขาก็เลือกไปในกองนี่แหละพี่ประมาณหกเจ็ดองค์ประมาณเนี้ยค่ะพี่
ตามที่บอกพี่ จำได้ไหม6-7 องค์ไหน
จำไม่ได้อะค่ะพี่
โอเค6-7 องค์เนี่ยแล้วเขาบอกว่าอะไร
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็ดูพักนึงแหละดูดูแล้วเขาบอกว่าให้ได้3,000เนี้ยค่ะ
แล้วเราบอกว่าอะไร
ให้ได้ 3,000ทีนี้เราก็แบบเอ๊ะ มันก็เอ๊ะเอ๊ะอยู่อะพี่หกเจ็ดองค์3,000ก็เลยแบบตังหงิดตังหงิดอยู่ก็เลยคุยกับแฟนปรึกษาแฟนว่ายังดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะพี่
โอเคจริงเท็จอย่างไรผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าถ้าตามที่คุยกับน้องเนี่ยผมก็ถือว่ามันน่าเกลียดนะครับผมพระเนี่ยพระน้องเขาเนี่ยผมบอกกันเลยว่าเป็นพระที่บ้านเขาอันนี้ผมคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าโอเคเดี๋ยวอัดสักคลิปสักนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็พระเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันเก๊นะครับผมแต่ว่ามันแท้มันก็มีบ้านเนี้ยปนๆกันเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยที่ผมเลือกออกมาเนี่ย 3,000 ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยกล่องเดียวก็ 3,000 แล้วนะครับผมแล้วก็แบบเนี้ย 5,000 นะครับผม อย่างเงี้ยปูโต๊ะอย่างเงี้ยปูโต๊ะอย่างเงี้ยก็ 6-7 พันนะครับผมสภาพหย่อนสวยพ่อปานอย่างเงี้ย 5-6 หมื่นนะครับผมแท้ดูง่ายนะพ่อปาน 5-6 หมื่นอย่างนี้หลวงพ่อพรหมขนอนเหนืออันนี้ที่เลือกจากแค่ตรงนี้นะอย่างนี้ก็ 20,000 บวกลบนะครับผมและที่ไฮไลท์เลยเนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมเหรียญเลื่อนผ่าปากนะครับผมสวยๆเนี่ย 2-3 แสนนะผมบอกเนี่ยน้องไปแล้วนะครับผมว่าแบบเนี้ยอย่างเงี้ยผมซื้อให้ 230,000นะครับผมแล้วอย่างเงี้ยเหรียญพระเจ้าตากหลายคนเนี่ยรู้ราคาอยู่แล้วนะครับผม เจตนาเนี่ยยังไงผมไม่รู้นะครับผมแต่พระพวกเนี้ยเป็นพระที่คนทั่วไปพี่ใส่ไมค์ยังวะ โอเค เป็นพระเดี๋ยวตัดไอ้ตรงไมค์ออกโอเคไปอย่างนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวผมบอกอย่างนี้ พระเนี่ย ไม่ว่าใครก็แล้วแต่กับน้องเองหรือกับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็แล้วแต่นะครับผมเรื่องการค้าขายเนี่ยผมรู้ผมเข้าใจดีว่าทุกคนเนี่ยมันต้องมีกำไรเซียนพระเนี่ยบางคนโอเคอาจจะไม่ได้ซื้อพระมากแบบผมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่า บางทีเนี่ย คือไม่ต้องซื้อเบียดก็ได้แต่ว่าพระเขาเป็นแสนเนี่ยซื้อ 3,000 เนี่ยผมมองว่ามันน่าเกลียดเกินนะครับผมมันน่าเกลียดเกินอย่างเงี้ยก็อย่าซื้อกันซะดีกว่านะครับผมแล้วก็ น้องคนนี้ถ้าผมบอกเลยนะว่าเขาก็น่าสงสารด้วยผมพูดต่อหน้าเขาเลยว่าโอเคละจริงๆแล้วน้องเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยนะเป็นพระมรดกที่บ้านเนี่ยแล้วก็เขาจริงแหละโอเคเขาอาจจะไม่รู้ราคานะครับผมแต่ว่า 3,000 เนี่ยตามวิญญูชนทั่วไปเนี่ยเขาก็เอ๊ะเหมือนกันนะครับผมว่าโอเคว่ามันทำไมถึงถูกเกินไปนะครับผมจะไม่รู้ว่าเจตนาจะหลอกซื้อน้องเขาหรือว่าไม่รู้พระหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่า 3,000 มันถูกไปจริงนะครับผมแล้วก็ผม เอาว่าผมก็อึ้งเหมือนกันผมก็ถามย้ำอีกทีหนึ่งว่าจริงใช่ไหม 3,000 จริงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วแฟนว่าไงแฟนคุยกันมาตลอดทางเลยไหม
ใช่คือตอนแรกอ่ะคุยคือแฟนอ่ะเขาเคยเปิดที่วูดดี้ให้ดูอยู่ค่ะตอนแรกว่าจะมาแต่ทีเนี้ยเราอยู่กรุงเทพกันไงก็กลัวมาแล้วมันก็คิดอยู่ว่าแถวบ้านมันก็น่าจะแบบราคาพอๆกันอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันร้านพระรับซื้อเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อืม โอเคเดี๋ยวพี่ลงคลิปนี้ให้เลยนะครับผมเดี๋ยวดูหน้าพระหน่อยพระถ่ายหน้าพระหน่อยดิ เดี๋ยวพี่ซื้อให้230,000แบบนี้ผมซื้อให้230,000นะที่ขายได้นะมีแค่ตรงนี้เลยมีแค่ตรงนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
นะพวกนี้จะเป็นเก๊เป็นแท้ปนกันนะครับผมเขาเหมาหรือว่าเขาเลือกเอาที่บอกอะ
เขาเลือกอะค่ะ
เลือกเอา
ใช่
น่าจะ5-6 องค์นี้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจอะแต่ 3,000 ยังไงมันก็ไม่ได้อะ เนี่ยยังเจอนี่องค์อย่างนี้ก็อีก1,000นะครับผมอย่างนี้อีกองค์นึงก็อีก1,000เนี่ยยังเจอเนี่ยเคลียร์ไปยังเจอตลับเงินนี่ก็1,000แล้วเนี่ยตลับอย่างเดียวนะแต่ผมไม่ได้ซื้อนะ เนี่ยพระไม่แท้ก็จริงแต่ตลับอย่างเงี้ยก็ขายตลาดนัดได้นะเป็นพันนะเนี่ยตลับเนี่ยแค่นี้เกิน 3,000 แล้ว ได้อ่ะโอเคพัดเอาแค่นี้พอโอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ